วันนี้ เจ็ด วัน เจ็ด อย่างมาแนวพาเที่ยวเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะพาไปย้อนความหลังกันหน่อยที่ศูนย์บริหารคลังตัวอย่างและฐานข้อมูลพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เป็นอย่างไรติดตามครับ
พาไปย้อนความหลังกันที่ศูนย์บริหารคลังตัวอย่างและฐานข้อมูลพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งรวบรวมของไว้กว่า สองพันสามร้อยหกสิบสอง รายการ อย่าเพิ่งหาว่าเป็นโกดังเก็บของนะครับ ข้างในเด็ดจริง มีทั้งกล้องสอดแนมสมัยโซเวียต แผนที่ดาวหมุนได้อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแน่ ส่วนอันที่คนรุ่นก่อนคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหู ก็โทรศัพท์รุ่นเก่าหลากหลายรูปแบบที่ใครหลายคนเคยมีที่บ้าน
ฮัลโหล ต้นพร้อมดอกเบี้ยด้วยเอาไม่ใช่ สวัสดีครับ
แม่รักษาการแทนผู้อำนวยการอพวช ถึงกับใช้โทรศัพท์รุ่นปู่ทวงนี้ ก่อนจะทวงหมุนเบอร์ให้ถูกก่อนครับ <laughs>
เคยเคยมีแบบหมุนอยู่แล้วลืมไหมคะว่าแบบถึงเลขไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมประจำเลยครับประจำเลยแล้วก็คนโทรผิดประจำเลย คนโทรมาก็ ก็เลยเตรียมกันว่าถ้าโทรผิดมาเราก็จะบอกว่านี่คือสนบางเขนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลิกโทรอีกเลยครับ
ส่วนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็เป็นคอมพิวเตอร์พกพาสมัยก่อน ที่มีน้ำหนักถึง สิบสาม กิโลกรัม โอ้โห
สิบสามจุดหกกิโล
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เป็นโน้ตบุ๊กเมื่อก่อนจะเป็นแบบ
อันนี้โน้ตบุ๊กครับ
โน้ตบุ๊กสมัยก่อน ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
ยกขึ้นทีไหล่แทบหลุด ยิ่งกว่ายกดัมเบลในฟิตเนส เกมเมอร์ยุคปัจจุบันอาจจะต้องหันกลับมาใช้เครื่องนี้ ได้ทั้งเล่นเกมได้ทั้งออกกำลังกายไปในตัวสภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ